นายกรัฐมนตรีขอขยายเวลาชี้แจงกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนะคะ โดยบอกว่าเตรียมเอกสารไม่ทันเพราะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของตุลาการว่าจะอนุญาตขยายชี้แจงหรือไม่ค่ะ นายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการทำหนังสือชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีซึ่งในวันพรุ่งนี้จะครบกำหนดนายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงตามที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เวลาไว้ สิบห้า วันว่าได้ส่งหนังสือเพื่อขอขยายเวลาส่งคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วอยู่ระหว่างรอความเห็นจากศาลว่าจะอนุญาตหรือไม่หากไม่อนุญาตให้ขยายวันก็จะส่งแค่คำชี้แจงในวันพรุ่งนี้เพราะได้ร่างคำชี้แจงไว้เรียบร้อยแล้วแต่หากอนุญาตให้ขยายเวลาได้ก็จะส่งคำร้องขอสืบพยานเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์ของคดีต่อไป นายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทีมกฎหมายยื่นหนังสือขอขยายระยะเวลาในการชี้แจงคำร้องการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกไปอีก สิบห้า วันจากที่จะครบกำหนดเข้าชี้แจงต่อตุลาการศาลในวันที่ สิบแปด เมษายนโดยให้เหตุผลว่าเอกสารยังไม่ครบถ้วนเนื่องจากต้องคัดสำเนาคำพิพากษาจากศาลปกครองสูงสุดอีกทั้งอยู่ในช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันซึ่งประธานศาลรัฐธรรมนูญรับทราบเรื่องแล้วหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจในการตัดสินใจว่าจะเรียกประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นกรณีพิเศษหรือมอบหมายให้ตุลาการท่านใดเป็นผู้พิจารณาอย่างไรก็ตามการพิจารณาว่าจะอนุญาตขยายระยะเวลาหรือไม่นั้นศาลไม่จำเป็นต้องพิจารณาก่อนกำหนดเดิมก็ได้แต่ถ้าอนุญาตก็ไม่จำเป็นจะต้องขยายเวลาให้ทั้ง สิบห้า วันตามที่ขอก็ได้สำหรับการนัดประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีการนัดประชุมอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน